นายถวิล รัตน์แสนศรี รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2528 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน 1 อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ปี 2531 ย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ด้านการศึกษา ปี 2526 ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ช่างก่อสร้าง วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต การศึกษาดูงาน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เมืองคุนหมิง 12 ปันนา โครงการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เกียรติบัตร ข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดอุดรธานี ประจำปี พุทธศักราช 2546 เกียรติบัตร จังหวัดอุดรธานี ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นคนดีที่อยากบอก โล่รางวัลประกาศเกียรติคุณ จังหวัดอุดรธานี รางวัลชมเชยระดับจังหวัด โครงการวิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง สำหรับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ประจำปี 2550 ประกาศเกียรติคุณ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติราชการด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริต และเสียสละ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและราชการอย่างยิ่ง ติดต่อกันเป็นเวลา 25 ปี ถือเป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อปีพุทธศักราช 2553 ได้โอนย้ายจากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย มาสังกัดเทศบาลตำบลโคกสูงในตำแหน่งเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน 5 ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน 6 ว สังกัดสำนักปลัดเทศบาลตำบลโคกสูง ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายอำนวยการเมื่อปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 38 ปี ชีวิตครอบครัวได้สมรสกับนางสุภาพ รัตน์แสนศรี มีบุตรด้วยกัน 2 คน
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป